การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ประชุมแผนปฏิบัติการส่งเสริมตลาดการท่องเที่ยวประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งมีบุคลากรทั้งในประเทศและต่างประเทศ เข้าร่วมระดมความรู้และประสบการณ์เพื่อเตรียมความพร้อม
ทางใต้นั้นเรามีทะเลตะวันออกก็มีทะเลและทางเหนือก็มีภูเขามากมาย
ในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย ให้เป็นหนึ่งในการก้าวสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หรือเออีซีรวมทั้งทำตามเป้าหมายไปในทิศทางเดียวกัน
ทางอีสานเรามีส้มตำที่อร่อยกันได้ทุกวันส่วนภาคกลางก็มีต้มยำกุ้งชามใหญ่
เพื่อให้อุตสาหกรรมท่องเที่ยวทำหน้าที่เป็นกลไกสำคัญ ในการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมของไทยได้อย่างสมบูรณ์ในอนาคตข้างหน้ามากยิ่งขึ้นค่ะ
เสียงหัวเราะและรอยยิ้มที่มาพร้อมกับความจริงใจ
การมอบนโยบายในวันนี้ก็เรื่องของการที่จะทำงานบูรณาการร่วมกับหน่วยงานอื่นนะครับถ้าเราจะสามารถให้มีความยั่งยืนได้ก็ต้องทำควบคู่กันไปก็หวังว่าการประชุมปฏิบัติการทำแผนครั้งนี้นะครับคงจะเป็น guideline นะครับที่จะทำให้ทททเนี่ยเดินหน้าเข้าไปเป้าหมายที่เราต้องการให้มีรายได้ประมาณสองล้านล้านแต่ขณะเดียวกันก็ต้องดูความยั่งยืนนะครับของความสมดุลระหว่างสิ่งแวดล้อมและก็สังคมเราด้วยนะครับ